หญิงปริศนากับผ้าห่อศพโดยกฤตานนท์บางครั้งการมองกระจกก็ชวนผวาเพราะสิ่งที่สะท้อนกลับมาอาจไม่ได้มีแค่เราสักเดือนก่อนมีโอกาสได้ไปอบรมและมีน้องๆในคลาสเดียวกันรู้จักกันโดยบังเอิญผ่านงานเขียนเขาคิดว่าผมเป็นพี่ป้องหรือเปล่าไม่ทราบกระแจงลากเก้าอี้มาสักชิดแล้วบอกว่าว่างไหมครับพี่ลองมาฟังเรื่องของหนูบ้างสิก็คิดในใจอืมดีเหมือนกันจะได้เอามาปั่นในพันทิปบ้างเดี๋ยวเพื่อนๆจะลืมก็นั่งฟังเขาเล่าข้าวเวลาช่วงพักเบรกเรื่องที่กำลังจะเล่าอาจไม่ได้น่ากลัวหวาตาโบสักเท่าไหร่แต่ด้วยความใกล้ตัวของเนื้อหานี่แหละพาให้เราตั้งใจฟังโดยไม่รู้ตัวเรื่องนี้มีอยู่ว่าพลอยนามสมมติเล่าว่ามีเพื่อนสนิทอยู่สามสี่คนสนิทกันตั้งแต่เรียนปีหนึ่งเวลาเที่ยวไหนก็ไปด้วยกันตลอดกลุ่มเพื่อนที่ว่าชื่อดนชอช้างโอปนยอผู้หญิงและโต๊ดคำถามแม้เรียนจบแยกย้ายกันทำงานตามทางของแต่ละคนก็ยังไปมาหาสู่กันเสมออยู่มาวันหนึ่งดนบอกว่าไปเจอรถเก๋งมือสองราคาถูกสภาพดีมากคิดว่าจะซื้อมาใช้พลอยกับเพื่อนก็บอกว่าเอามือหนึ่งเถอะรถมือสองราคาถูกนอนเองตอนนั้นไม่จมน้ำมาก็ชนหนักแต่ดนก็บอกว่ามือหนึ่งผ่อนไม่ไหวอยากได้คันนี้พลอยจึงบอกให้จ้างช่างมาช่วยดูพอถึงวันหยุดพลอยกับดนจึงแวะไปที่เต็นท์รถมือสองรถคันนั้นเป็นรุ่นตลาดสีเงินไม่ติดฟิล์มกรองแสงหรือติดแบบบางก็ไม่ทราบสภาพภายในภายนอกดูดีสมกับที่ดนบอกแต่ก็ปล่อยเป็นหน้าที่ของผู้ชำนาญดีกว่าและเมื่อช่างยืนยันว่ารถไม่เคยชนหนักมีร่องรอยเล็กน้อยตรงกันชนท้ายเท่านั้นพลอยติดใจเล็กๆตามประสาสาวๆที่ชอบความละเมียดไม่นิยมของมีตำหนิแต่ดนคนซื้อตัดสินใจเป็นหนี้ทันทีเมื่อมีพาหนะทริปเที่ยวมันก็งอกออกมาตามตามวิสัยวันหยุดถัดมาดนชวนเพื่อนๆไปเที่ยวจังหวัดหนึ่งแถบภาคเหนือตอนล่างช่วงขาไปก็ขับรถกินลมชั่วโมงอยู่ตามรอยไปเรื่อยถึงที่พักก็โพล้เพล้เราจองบ้านหนึ่งหลังนอนรวมกันคืนนั้นอากาศค่อนข้างเย็นดนกับโต๊ะจึงสั่งชุดหมูกระทะมานั่งปิ้งกันอยู่ชานหน้าบ้านรับลมหนาวระหว่างกินโต๊ะเหลือบไปเห็นว่าไฟรถกระพริบจึงถามดนว่านั่งขับรีโมทหรือเปล่าดนก็ปฏิเสธบอกว่าวางกุญแจไว้ในบ้านนั่งกินไปอีกพักไฟรถกระพริบอีกโต๊ะจึงไล่ให้ดนไปดูว่าปิดประตูไม่แน่นลืมกดรีโมทปลายาน้อยรอปลายาน้อยหรือเปล่าดนก็เดินไปปิดประตูทุกบานแล้วกดรีโมทอีกครั้งช่วงที่ไฟสว่างวาบขึ้นมาโต๊ะเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มอยู่เบาะหลังหืออีปอแกลืมกระเป๋าหรือผ้าถุงไว้บนรถเปล่าว่าโต๊ะพูดลอยๆโอปนก็บอกคนลงมาหมดแล้วโต๊ะคิดว่าตาฝาดก็บอกไม่มีอะไรนั่งคุยกันต่อสักพักดนบอกเบียร์หมดจะออกไปซื้อที่ร้านค้าใครจะเอาอะไรไหมแต่สรุปทุกคนก็ไปด้วยกันหมดยกเว้นโต๊ะที่ขอนั่งรออยู่ที่บ้านดนเป็นคนขับลอยนั่งข้างคนขับส่วนโอปนนั่งเบาะหลังเสียงใสเล่าให้ฟังอย่างนั้นดนกลับรถนึกภาพจากหันเฉียงเข้าบ้านเปลี่ยนเป็นท้ายเข้าแล้วค่อยๆขับฝ่าความมืดออกไปช้าๆโต๊ะก็ไม่ได้คิดอะไรจ้องมองท้ายรถตามประสาแต่ต้องคิวย่นตาเบิดลุกขึ้นไปเกาะระเบียงเพ่งดูอีกรอบทำไมเบาะหลังมีคนนั่งสองคนวะนอนเองตอนนั้นฝั่งโต๊ะทำได้แค่สงสัยแต่ฝั่งดนลอยโอปนกลับเจออะไรที่ชวนอึ้งมากกว่ารถขับไปตามถนนเล็กๆที่มืดและลมแรงบางช่วงสองข้างทางเป็นป่าไม่ถึงกับทึบพอเจอลมพัดแรงเข้าหน่อยก็จะมีเศษกิ่งไม้แห้งหล่นมาเป็นระยะทั้งสามคนจึงต้องช่วยกันดูทางมองแสงไฟสาดบนถนนพร้อมกับลมที่หอบสารพัดสิ่งผ่านหน้าเป็นระยะก็คุยกันขำๆว่าแอบไปหาอะไรกินอร่อยๆแล้วทิ้งโต๊ะเลยไหมดันขี้เกียจไม่ยอมมาด้วยกันทั้งคนขับยังไม่เชี่ยวคนคือดนหักหลบไม่ทันเหยียบเข้ากลางเสียงดันเสียงดังกรอบทั้งสามคิดเหมือนกันเหยียบอะไรวะดนค่อยๆชะลอรถใจเสียว่าเหยียบอะไรเข้าเศษไม้สุนัขหรือแย่กว่านั้นอาจมีชาวบ้านถูกรถเฉี่ยวชนแล้วให้คนชนขับหนีทิ้งคนเจ็บไว้จึงตัดสินใจหยุดรถมองกระจกหลังส่วนพลอยกับโอปนหันกลับไปดูด้วยตาตัวเองคือตอนนั้นมันมืดมากครับพี่แทบไม่มีแสงไฟเลยพวกเราก็ไม่กล้าลงไปดูน้องเขาเล่าอย่างนั้นดนตัดสินใจถอยรถกลับไปเรื่อยๆจนน่าจะถึงจุดที่เหยียบอะไรบางอย่างเมื่อสักครู่แต่ถอยเท่าไหร่ก็ไม่เจอดันมีแค่ความมืดที่รออยู่ไม่มีผ้าไม่มีกิ่งไม้ใหญ่มีแค่เศษใบไม้เล็กๆเกลื่อนเต็มพื้นดนค่อยใจชื้นขึ้นหน่อยมันคงเป็นถุงปุ๋ยหรือถุงพลาสติกขนาดใหญ่ข้างในอาจจะมีกระป๋องหรือกล่องอะไรอยู่พอโดนเหยียบเลยได้ยินเสียงกรอบและตอนนี้คงโดนลมพัดปลิวไปไหนต่อไหนดนกับพลอยไม่ติดใจขับรถไปที่ร้านสะดวกซื้อดนแยกไปซื้อเบียร์ดื่มของมึนเมาไม่ควรขับนะครับส่วนพลอยกับโอปนซื้อขนมขบเคี้ยวระหว่างพลอยกำลังเลือกของโอปนเดินเข้ามาคุยพลอยเมื่อกี้แกเห็นเหมือนที่ฉันเห็นเปล่าเห็นอะไรเหรอโอปนเลยบอกว่าก็ตอนที่ดนขับรถเหยียบอะไรสักอย่างตรงทางโค้งไงพลอยก็บอกไม่มีอะไรนี่ว่าแล้วก็หยิบของใส่ตะกร้าแต่โอปนตามติดไม่ยอมให้เรื่องจบง่ายๆไม่เหมือนถุงปุ๋ยสักนิดใหญ่กว่าเหมือนกว่าแกไม่รู้สึกหรอว่ามันเหมือนอะไรเหมือนอะไรพลอยถามกลับผ้าที่เขาใช้ห่อศพพลอยได้ยินก็ขนลุกความจริงสิ่งที่เพื่อนพูดมันคล้ายกับที่พลอยคิดทุ่งผ้าสีขาวเหมือนกับเวลาคนเสียชีวิตแล้วมีการเก็บกู้ศพมัดหัวรวบท้ายหอบขึ้นรถยังไงอย่างนั้นพลอยจูไม้ยังบอกว่าอย่าพูดกลางคืนเขาถือก็แค่ถุงปุ๋ยละมั้งโอปนกลัวอยู่ก็พยักหน้าหลังจากนั้นทั้งสามก็ขับรถมุ่งกลับที่พักตลอดทางโอปนนั่งเงียบไม่พูดไม่จาจนดนสงสัยเลยถามว่าเป็นอะไรปกติผีเจาะปากพูดไม่หยุดพลอยได้ยินก็ตีแขนเพื่อนชายพูดเหมือนที่เคยพูดกับโอปนว่ากลางคืนเขาถือห้ามพูดผีผีสางสางตอนกลับถึงที่พักพลอยเห็นโต๊ะยืนจ้องพวกเราอยู่ครับที่เสียงสั่นๆเล่าต่อทันทีที่จอดสนิททุกคนหิ้วของลงจากรถโต๊ะก็เดินมาชะโงกดูพวงมาลัยกระจกมองหลังเบาะหน้าเบาะหลังลานวางของหลังพนักพิงแต่ทุกอย่างปกติจนดนสงสัยเลยถามว่ามีอะไรโต๊ะไม่พูดกับดนแต่ถามพลอยแทนว่าขาไปนั่งกันยังไงพลอยงงๆถามกลับแทนที่จะตอบโต๊ะทำหน้าหงุดหงิดเดินไปถามโอปนต่อต่อเมื่อกี้ตอนขาไปพลอยมันข้ามไปนั่งเบาะหลังกับแกเปล่าว่าโอปนส่ายหน้าและบอกว่านั่งเบาะหลังคนเดียวทั้งไปหลบกลับเห็นสีหน้าคนถามรวมถึงน้ำเสียงตระหนกหน่อยหน่อยเซนโอปนเริ่มทำงานมีอะไรไม่ชอบมาพากลแล้วล่ะอีโต๊ะทำไมถามแบบนั้นวะแกเห็นอะไรอีกแล้วเหรอเฮ้ยไม่ตลกนะโอปนเริ่มกลัวโต๊ะปิดปากเงียบชวนทุกคนกลับขึ้นบ้านบ่นกับตัวเองว่าชักแม่งอไม้ยมกแล้วสิแต่ไม่ยอมพูดอะไรมากกว่านั้นลงท้ายนอกจากดนก็ไม่มีใครนั่งกินขนมและเครื่องดื่มที่อุตส่าห์ฝ่าลมหนาวไปซื้อโต๊ะชวนพลอยกับโอปนเข้าบ้านทิ้งดนจิบเบียร์ลมเยือกอยู่คนเดียวหลังอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยทั้งสามคนมานั่งคุยกันบนเตียงพลอยซึ่งสังเกตโต๊ะมาสักพักถามว่าเมื่อกี้ที่บอกชักแม่งอไม้ยมกมันหมายความว่ายังไงโต๊ะอึกอักแต่ก็พูดเลี่ยงๆว่าค่อยคุยพรุ่งนี้แน่นอนว่าแรงอยากรู้เรื่องความกลัวนิดๆพลอยกับโอปนกดดันจนโต๊ะยอมพูดต่อแกจำได้ไหมที่ฉันถามว่าขาไปแกนั่งเบาะหลังคนเดียวหรือเปล่าโอปนพยักหน้าหงุดหงิดโต๊ะเลยพูดต่อเอาสั้นๆเลยนะไม่รู้ว่าตาฝาดหรือเปล่าแต่ฉันเห็นคนนั่งอยู่เบาะหลังสองคนพลอยกับโอปนหันมองหน้ากันขนลุกซู่โต๊ะเห็นเพื่อนกลัวเลยบอกว่าแต่คงตาฝาดนั่นแล้วชวนคุยเรื่องอื่นสามสาวนอนดูทีวีพูดคุยกันเรื่อยๆจนลืมเรื่องที่เกิดขึ้นก่อนหน้า สักประมาณสี่ทุ่มเสร็จๆก็เดินเงียบๆกลับเข้ามาในบ้านทิ้งตัวนั่งนิ่งบนโซฟาไม่พูดไม่จาโต๊ดเลยถามว่าเป็นอะไรเมาก็ไปอาบน้ำนอนสิโดนหันมาพูดกับทุกคนว่าพรุ่งนี้ไปทำงานบุญที่วัดกันแน่นอนทุกคนอยากไปอยู่แล้วและตกลงว่าจะออกไปวัดแต่เช้ามืดเพื่อให้ทันใส่บาตรเสร็จแล้วแวะหาอะไรกินให้เรียบร้อยค่อยกลับมาเก็บของที่บ้านพักหลังจากนั้นทุกคนก็แยกย้ายกันเข้านอนกลางดึกคืนเดียวกันพลอยหลับอยู่ก็สะดุ้งตื่นเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มก็ตกใจแต่ที่แท้คือโอบซึ่งกึ่งนั่งกึ่งนอนอยู่ข้างๆเหมือนกำลังเงี่ยหูฟังอะไรสักอย่างพลอยถามว่าทำอะไรอยู่ไม่หลับไม่นอนได้ยินเสียงเพื่อนทักโอบสะดุ้งโหยงสีหน้าผวายังไงชอบกลโอบบอกให้พลอยเงียบแล้วลองฟังพลอยกับเพื่อนได้ยินเสียงเครื่องกระโดดยาวเหมือนใครกำลังขูดอะไรสักอย่างที่ทั้งสองใจกล้าชวนกันย่องไปแง้มผ้าม่านดูแต่นอกบ้านก็ไร้สิ่งผิดปกติมีรถจอดมีแสงไฟสลัวสลัวและเสียงที่ว่าก็เงียบไปแล้วตัดสินใจเปิดประตูออกไปดูใช้มือถือแทนไฟฉายส่องกวาดไปทั่วถ้าเป็นหนังสยองขวัญมันต้องมีอะไรโผล่มาแต่คืนนั้นไม่มีทั้งสองจึงกลับเข้าไปนอนต่อเกือบตีห้าโต๊ดก็ลุกขึ้นมาปลุกทุกคนโดนคนชวนดูแทนหน่อยหน่อยกว่าจะอาบน้ำแต่งตัวเสร็จก็ตีห้าเศษโดนบ่นว่าปวดหัวสงสัยดื่มหนักไปหน่อยโต๊ดจึงอาสาเป็นคนขับแทนไล่โดนไปนั่งข้างคนขับพลอยกับโอบนั่งเบาะหลังพอขึ้นรถสตาร์ทเครื่องปุ๊บมีบางอย่างแปลกไปคือกระจกมองหลังมันบิดเทไปหมดโต๊ดจึงบ่นโดนว่าขับรถภาษาอะไรกระจกมองหลังบิดแบบนี้โดนก็บอกว่าไม่ได้ปรับอะไรเลยสงสัยตอนยกของลงถุงไปเกี่ยวโดนมั้งแต่โต๊ดก็นึกขึ้นได้ว่าตัวเองเข้ามาสำรวจรถเมื่อคืนหลังจากทุกคนหิ้วของออกไปแล้วนี้และทุกอย่างปกติดีแล้วกระจกมองหลังมันบิดแบบนี้ได้ไงวะคำถามโต๊ดเอื้อมมือไปปรับกระจกอย่างหวาดหวาดคิดในใจว่าอย่ามีอะไรสะท้อนกลับมานะชำเลืองมองช้าๆก็โล่งออกเพราะภาพที่สะท้อนกลับมาคือพลอยที่นั่งอยู่เบาะหลังนั่นล่ะแต่ตอนที่กำลังถอนสายตาออกจากกระจกนี่สิมีบางอย่างผิดปกติคือพลอยนั่งตัวตรงคนเดียวอยู่กลางเบาะและจ้องหน้าโต๊ดแบบว่ายิ่งมากจ้องอยู่นั้นจนโต๊ดแปลกใจต้องหันกลับไปถามว่าจ้องทำไมกำลังจะอ้าปากแต่ปรากฏว่าเห็นพลอยกับโอบนั่งขาหัวเกยกันอยู่ใจหันกลับไปดูในกระจกอีกรอบภาพที่ปรากฏคือพลอยกับโอบนั่งหัวเกยกันอยู่ทุกอย่างที่เล่าจนถึงบรรทัดนี้มีความบังเอิญท่านอยู่เนอะเพื่อนๆคงคิดแบบนั้นใช่ไหมครับผมก็เหมือนกันเพราะมันก้ำกึ่งมากและยังไม่มีช็อตชวนหวีดชัดๆแม้แต่ครั้งเดียวเอาละครับงั้นมาฟังในส่วนท้ายกันต่อโต๊ดขับรถไปโดยใช้ จี พี เอส เครื่องตัวโตนำทางตอนนั้นสมาร์ทโฟนยังไม่มีสรรพคุณครอบจักรวาลแบบตอนนี้จุดหมายปลายทางคือวัดแห่งหนึ่งและต้องไปให้ทันใส่บาตรตอนเช้าสภาพอากาศเป็นแบบเดียวกับเมื่อคืนลมหนาวโกรกตลอดเวลามาพร้อมใบไม้และกิ่งไม้แห้งพลอยเริ่มสังเกตเห็นว่าโต๊ดชำเลืองกระจกมองหลังถี่มากแต่ก็คิดว่าเพราะยังมืดอยู่ระหว่างขับ จี พี เอส บอกเส้นทางว่าอีกไม่กี่กิโลเมตรจะถึงวัดซึ่งเป็นจุดหมายปลายทางในตอนนั้นทุกคนในรถยกเว้นดนซึ่งมองแทงอยู่เห็นอะไรสักอย่างพร้อมๆกันพลอยกับโอบเหมือนเห็นภาพเกือบ replay ส่วนโต๊ดเห็นเป็นครั้งแรกห่างออกไปหลายสิบเมตรใต้ต้นไม้ใหญ่ครึ้มแสงไฟรถสาดไปเห็นอะไรบางอย่างพิงอยู่โคนต้นลักษณะเป็นถุงผ้าดิบขนาดใหญ่สีขาวหม่นที่กลายบรรจุอะไรบางอย่างอยู่ด้านในจนแน่นโต๊ดเห็นแบบนั้นก็ชะลอรถช้าลงเพ่งตามองพูดกับตัวว่านั่นอะไรวะแต่โอบบอกให้รีบขับไปโต๊ดงงๆถามว่าทำไม